หกสิบห้า วัตต์เหมือนกัน แต่ตัวนี้น่ารักเวอร์ๆเลยครับ ใช้งาน สาม พอร์ต ซี หนึ่ง จ่าย หกสิบห้า วัตต์ ซี สอง จ่าย สามสิบ วัตต์ USB A จ่าย ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ และถ้าใช้งาน สอง พอร์ต สาม พอร์ตรวมกันแบบนี้เลยครับผม โอ้โห ละเอียดยิบถอดรองเท้าปุ๊บ เสียบปั๊บ หน้าจอมีปากจูๆ นี่คือโหมด standby ส่วนรองเท้าไม่ต้องกลัวหายนะ เป็นแม่เหล็กครับผม ติดแน่นหนึบๆซื้อช่วงนี้ได้สายชาร์จฟรีอีกหนึ่งเส้นอ่ะโหเจ๋งเลย เสียบชาร์จมือถือปุ๊บ ตาเยิ้มปั๊บเลย อันเนี้ยกำลังแสดงว่า fast charge อยู่ครับ ถอดปุ๊บ ปากจูอีกอะ <laughs> มาดูที่พอร์ต Type C พอร์ตแรกที่จ่ายไฟ หกสิบห้า วัตต์ดีกว่า Power Bank ตัวนี้รับได้สูงสุด หกสิบ วัตต์ครับ ดูดิ ขึ้นมาเท่าไหร่ ห้าสิบเก้าจุด โอ้โห อันนี้ก็ตีเป็น หกสิบ วัตต์แล้วกันเนาะ ใช้ได้เนี่ย ในในในกระพริบกระพริบจะหลับละจะหลับละหลับแล้ว และนี่คือหัวชาร์จจาก UGREEN นะครับ Robot Fast Charging หกสิบห้า วัตต์ แน่นอนเสียเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องซ่อมเพราะรับประกัน สอง ปี